ก่อนจะไปบ้านไอ้แจ็ค พวกผมก็ขี่รถไปแวะบ้านไอ้แดงกันก่อนเพราะเป็นทางผ่านพอดี ไอ้แดงเอาของเข้าไปเก็บในบ้านแล้วก็ ขออนุญาตพ่อมันไปบ้านไอ้แจ็คซึ่งพ่อมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่จู่ๆพ่อมันก็ทักผมขึ้นมาว่าไอ้ชุบเพื่อนสมัยเรียนส่วนใหญ่จะเรียกผมชื่อนี้ครับ มาจากชื่อจริงชุติพงษ์เองเป็นอะไรหรือเปล่าสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนะ ผมก็ทำหน้างงๆพ่อไอ้แตงก็ทักต่อว่าช่วงนี้เองดวงไม่ค่อยดี ทำอะไรก็ระวังระวังหน่อยล่ะ คือพ่อของไอ้แตงเนี่ยเป็นเหมือนสัปเหร่อครับ มีหน้าที่ดูแลเรื่องงานศพของวัดและดูแลหลายๆอย่างใน วัด น่าจะเป็นคนมีของอยู่บ้างแถมยังดูแม่นมากอีกด้วย พอผมได้ยินที่พ่อไอ้แตงพูดผมก็ได้แต่ตอบครับแล้วก็ขี่รถออกมาโดย ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนมาถึงบ้านไอ้แจ็คเป็นหมู่บ้านใหญ่มีชื่อเสียงในเชียงใหม่ อยู่แถวแถวหางดงแต่ทางไปบ้านมันบอกได้คำเดียวว่าเปลี่ยวมากๆมีแต่ต้นหญ้าสูงต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มไปหมดไฟทางก็ไม่มีมืดสนิท ทางบางช่วงก็ขาดเป็นหินลูกรังซึ่งผมก็สังเกตเห็นโรงงานเก่าอยู่ข้างทางดู ล้วนปิงปองเล่นโน่นนี่ตามประสาจนเวลาล่วงเลยมาเกือบ4 ทุ่ม พวกผมก็เลยขอตัวกลับกันขากลับเรากลับกันมา2 คัน ผมขี่คนเดียวกับอีกคันเหมือนเดิมคือไอ้กลมกับไอ้แตง ระหว่างที่ขี่รถกลับพวกเราก็คุยเล่นกันไปตลอดทาง จนจะถึงช่วงสี่แยกของหมู่บ้านผมก็ให้เพื่อนผมขึ้นนำไปก่อน พอถึงสี่แยกผมก็มองดูซ้ายขวาข้างทางมันมืดสนิท แทบมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากไฟจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างไปลิบๆจังหวะที่ผมขี่ผ่านสี่แยกไปนั้นจู่ๆผมก็ได้กลิ่นแปลกๆครับ กลิ่นเหมือนหนูตายหรืออะไรเน่าๆแต่ก็ยังไม่ได้คิด อะไร แล้วไม่นานผมก็รู้สึกเย็นวาบที่กลางแผ่นหลัง เหมือนใครเอาน้ำแข็งเย็นๆมาลูบที่หลังอย่างนั้นเลย มันทำให้ผมขนลุกอย่างมากแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ รถมอเตอร์ไซค์ผมโยบลงเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับอยู่ ผมตกใจและเผลออุทานออกมาเสียงดัง เฮียเพื่อนผมสองคนที่ขี่รถนำหน้าไปก็หันมาถามเป็นไรวะมึง ผมก็ตะโกนตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรพวกมันก็เลยขี่รถต่อไป แต่ในใจผมนี้บอกได้เลยว่าเป็นสิว่าต้องเป็นอะไรแน่ๆเพราะผมรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาซ้อนท้ายผมอยู่ ผมพยายามกลั้นใจหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ผมรู้สึกโล่งมากที่ไม่เห็นอะไร ผมเลยเร่งเครื่องไปตีคู่เพื่อคุยกับเพื่อนๆต่อ ระหว่างที่ผมคุยกับไอ้กลมไอ้แตงที่นั่งซ้อนอยู่ก็หันมามองทางผม แล้วก็ทำท่าทางแปลกๆเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ผมถามไอ้แตงเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมีอะไร มันก็เอาแต่หันหน้าหนีไม่ยอมตอบคำถามผม และสะกิดไอ้กลมให้รีบๆขี่แซงผมไปไวๆผมก็งงว่ามันเป็นอะไร ผมขี่ตามพวกมันมาได้สักพักความมืดตลอดข้างทาง และความเย็นเยือกรอบตัวทำให้ผมรู้สึกแปลกๆอีกครั้งครับคือผมรู้ลึกหนักที่หัวไหล่ขวา ผมหันมองหัวไหล่ตัวเองเอามือลูบๆบีบๆมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่จู่ๆหูผมก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมขนลุกสุดๆกิดดัดกึก เป็นเสียงเหมือนคนกัดฟันนะครับแม่คุณเอ๋ยเล่าไปนี่ก็ขนลุกไป ผมผวามากๆจะจอดรถก็ไม่กล้ามันเป็นเสียงที่สยองที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยผมรีบเร่งเครื่องไปหาเพื่อนๆทันทีแต่คราวนี้ไอ้กลมที่เป็นคนขี่มันหันมามองผมแล้วทำหน้าตกใจสุดขีด ก่อนจะรีบเร่งเครื่องทิ้งห่างหนีผมไป มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิมอีกเป็น10 เท่าเลยครับ พวกเราเร่งเครื่องกันจนมาถึงทางขาดที่เป็นโรงสีร้างที่ผ่านมาทีแรก บรรยากาศตอนนั้นมันอิ่มครึ้มวังเวงน่ากลัวมาก ผมเหลือบพ้นไปมองโรงสีร่างที่มืดสนิท มีเพียงเงาลางๆให้พอรู้โครงร่างของโรงสี แล้วตอนนั้นเองหลังผมก็เย็นวูบเหมือนถูกน้ำแข็งมาลูบอีกครั้ง จนขนผมนี้ลุกสู้เลยครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือ รถผมมันเด้งยกขึ้นเหมือนอะไรหนักๆที่เคยทับอยู่มันหายไปรถที่เหมือนอึดๆมาตลอดทางจู่ๆมันก็เร่งขึ้น ผมทั้งแปลกใจและกลัวอย่างบอกไม่ถูกเลย พวกเราขี่จนมาถึงถนนใหญ่เริ่มมีแสงไฟสว่างผมก็ไปหาเพื่อนๆผมอีกครั้งมันสองคนค่อยๆหันมามองผมค่อยๆมองช้าๆแล้วถอนหายใจ เฮ้ยผมถามตกลงมึงเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้แดงบอก มึงไปบ้านกูก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ก็ขี่รถกันมาจนถึงบ้านไอ้แตงเราก็มายืนคุยกันตรงหน้าบ้าน ผมก็ถามมันว่าตกลงมึงเป็นอะไรกัน ทำไมตอนมองกูเมื่อกี้ต้องทำหน้าตกใจด้วยวะ แล้วมึงจะบิดหนีไปหาพ่องเหรอไอ้แต่งมันบอกผมว่า ก็กูเห็นผู้ชายอายุราวๆ60ผมขาวใส่เสื้อขาดขาดเปื้อนๆไม่รู้ว่าเปื้อนอะไรแต่คล้ายๆรอยเลือด แมงนั่งซ้อนท้ายมึงอยู่ผมได้ฟังนี่ถึงกับเขาอ่อนเลย เพราะมันชัดเจนมากเหมือนที่ผมรู้สึกทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เล่าอะไรให้พวกมันฟังเลยผมก็เลยถามไอ้กลมบ้างว่า มึงละเห็นด้วยหรือเปล่าไอ้กลมบอกว่าตอนแรกกูก็ไม่เห็นหรอก มาเห็นอีกมีหลังจากที่ไอ้แตงมันกระซิบบอกกูแล้ว กูนี่แทบช็อกถึงบิดนี่มึงมาไงจังหวะนั้นบอกเลยครับว่าทั้งกลัวทั้งอึ้ง ทำอะไรไม่ถูกแต่ในใจก็พยายามคิดว่า พวกมันตอแหลหรือเปล่าเลยบอกไปว่าพวกมึงกลัว แต่ไอ้แตงมันมองหน้าผมพร้อมกับมีน้ำตาคลอและบอกผมว่า อำเหี้ยอะไรกูกลัวแทบตายกูกลัวมันจะทำอะไรยิ่งด้วย แล้วผมก็ถามพวกมันอีกด้วยความสงสัยในบางอย่าง แล้วที่พวกมึงเห็นกันเขานั่งเอามือจับไหล่กูอยู่หรือเปล่า มันสองคนตอบมาพร้อมกันเลยว่าเปล่า ผมก็เลยเล่าให้มันฟังว่าระหว่างทางผมรู้สึกอะไรยังไงบ้าง พอไอ้แตงฟังจบมันก็พูดสวนขึ้นมาเลยว่าที่ยิ่งรู้สึกหนักไหล่นะ เขาไม่ได้จับไหล่ถึงหรอกแต่เขาเอาคางเกยไหล่มิ่งอยู่ต่างหาก มึงถึงได้ยินเสียงเขากัดฟันอยู่ข้างๆหูมึงไง โอ้ยมอนึกภาพตามแล้วโคตรหลอนเลยครับ ถึงผมจะไม่ได้เห็นเองก็เถอะผมยืนอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเลย จนกระทั่งพ่อไอ้แดงออกมาแล้วเอกผมว่า มีคนเขาฝากมาบอกขอบใจเองนะผมกับเพื่อนก็งงกันไปใหญ่ ผมเลยถามไปว่าใครครับพ่อแกก็บอกว่าก็คนที่ซ้อนท้าย ยิ่งมาเมื่อกี้ไงล่ะแล้วพ่อไอ้แตงก็เล่าอะไรให้พวกเราฟังว่า เมื่อนานมาแล้วลุงคนนั้นแกโดนโจรดักปล้นและถูกฆ่าปาดคอชิง ร้อยทองไประหว่างทางก่อนที่จะไปทำงานที่โรงสีนั่นจากนั้นมา แกก็พยายามจะกลับไปโรงสีนั้นแต่ก็ไปไม่ได้เสียทีไปยืนขวางระถาง ไปโบกรถคนอื่นบ้างจนทำให้เกิดอุบัติเหตุกันมากมาย จนมาถึงคืนนี้ที่ไปกับเองจนได้นี่แหละ ผมคิดในใจ คือกูโชคดีใช่ไหม กูควรใจใช่ไหม พ่อไอ้แตงยังบอกผมอีกว่าช่วงนี้ผมดวงตก แต่ยังดีที่ได้พาลุงคนนั้นไปส่งไม่งั้นอาจจะมีเคราะห์แรงกว่านี้ก็เป็นได้ หลังจากนั้นพ่อไอ้แตงก็สวดมนต์เป่ากระหม่อมให้ผม บอกพรุ่งนี้ให้ผมไปใส่บาตรด้วยไม่ต้องกลัวอะไรเขาไม่ได้ตามมาและนี่คือ เรื่องแรกที่ผมอยากเล่าครับ ถึงผมจะเคยเจอผีมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยรู้สึกกลัวเท่าครั้งนี้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เห็นกับตาแต่เสียงกัดฟันข้างๆหูผมมันหลอนผมไปพักใหญ่เลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าขนลุกยังไม่หมดครับ วันรุ่งขึ้นตอนบ่ายๆหลังจากผมไปทำบุญเสร็จ ผมจำเป็นต้องไปบ้านไอ้แจ็คอีกครั้ง พอขี่มาถึงตรงทางขาดที่เป็นลูกรังตรงโรงสีร้างนั่น พอผมมองไปผมกลับไม่เห็นโรงสร้างนั้นแล้ว ผมถามไอ้แจ็คว่าโรงสีร้างนั้นไปไหนแล้ววะ ไอ้แจ็คมันตอบผมด้วยสีหน้าแปลกใจว่า โอ้ โรงสร้างอะไรมึงมันไม่มีมาหลายปีแล้ว เท่านั้นล่ะ ผมนี่เงียบเลยครับ จากกำลังใจของท่านที่เข้ามาติดตามและชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ